ดีเจมะตูมตัดสินใจปิดกิจการธุรกิจส่วนตัวพร้อมเผยเหตุผลที่ใครหลายๆคนรู้แล้วต้องช็อกหนักมาก เรียกได้ว่าเป็นตัวแม่ของเรื่องเครื่องด่า เอ๋ ความปากแซ่บสุดๆสำหรับดีเจและพิธีกรฝีปากกล้าอย่างมะตูมเตชิน ที่ก่อนหน้านี้ก็ได้ตัดสินใจหันหน้าเข้าสู่ทางสายรักสุขภาพกลับมาดูแลตัวเอง ใส่ใจกันแทบทุกรายละเอียดของร่างกายกันเลยทีเดียวจนหุ่นของหนุ่มมะตูมออกมา perfect แบบสุดพร้อมกล้ามเป็นมัดมัดจนเหล่าแฟนคลับและพี่ๆชาวเน็ตต่างพากันชม การเปลี่ยนแปลงตัวเองของหนุ่มมะตูมครั้งนี้ว่าสุดยอดจริงๆดีเจมะตูมตัดสินใจปิดกิจการธุรกิจส่วนตัวพร้อมเผยเหตุผลสุดช็อกล่าสุดใน ไอ จี ส่วนตัวของดีเจมะตูมได้โพสต์ภาพที่ กำลังมีการรื้อถอนสิ่งก่อสร้างและมีหนุ่มมะตูมยื่นดูด้วยความเสียดาย พร้อมแคปชั่นที่เผยสาเหตุการตัดสินใจปิดกิจการธุรกิจส่วนตัวในครั้งนี้ว่า ช่วงก่อนโควิดมะตูมสานฝันให้แม่ด้วยการเปิดร้านเหล้าชื่อนัวเนียบาร์ที่อารี และสานฝันตัวเองต่อมาเปิดร้านที่สองตรงห้าแยกลาดพร้าวใต้ยูเนียนมอชื่อณลาดพร้าว และไปทำบาร์โฮสที่ตึกธนบุรีพลาซ่าทำให้มะตูมกลายเป็นเจ้าของกิจการกลางคืนสามแห่งไปโดยปริยาย ซึ่งช่วงเวลาโควิดมะตูมลงทุนวางแผนงานรีโนเวทร้านสร้างระบบกะไว้ว่าวันที่ทุกอย่างกลับมาปกติสาม กิจการนี้คงจะสนุกไม่น้อยทุกอย่างเกิดขึ้นก่อนและช่วงเวลาโควิดครับ วันนี้โควิดซาลงทุกอย่างกลับมาเปิดปกติแถมขยายเวลาไปถึงตีสี่ นักท่องเที่ยวกลางคืนเริ่มมาใช้บริการคนแน่นร้านทุกคืนทุกอย่างที่ลงทุนไปมันกำลังจะส่งผล เราสามารถลุยตรงนี้ได้เต็มที่แต่สิ่งที่ผิดปกติไปนั้นก็คือเป้าหมายของตูมถึงตูมจะเป็นคนที่ทำอะไรทำจริงลุยจริงสู้จริงมาตลอด ยิ่งบาร์โฮสนี้ตูมเกือบ grand opening ด้วยซ้ำถามเพื่อนรอบที่ตูมโทรชวนได้เลย แต่ครั้งนี้ตูมทบทวนหลายครั้งมากจนได้ข้อสรุปกับตัวเองว่าความสุข และเป้าหมายของชีวิตตูมเปลี่ยนไปครับต้องขอขอบคุณหุ้นส่วนทุกๆท่านที่ไว้วางใจในตัวตูมมาตั้งแต่แรกและขออภัยในความไม่สะดวกในครั้งนี้ และขอบคุณอีกครั้งที่เคารพการตัดสินใจของมะตูมถ้ามีโอกาสตูมจะไปใช้บริการร้านที่ตัวเองร่วมสร้างไว้ในฐานะลูกค้าแน่นอนครับและขอเป็นกำลังใจให้ทั้ง นัวเนียบาอารี แอสตรานายและณลาดพร้าวด้วยนะครับ ขอให้กิจการทั้งสามที่รุ่งเรืองและมีคนที่พร้อมกว่าตูมมาบริหารครับและถ้าใครสะดวกหรือสนใจซื้อหุ้นในส่วนของตูม ตอนนี้หุ้นณลาดพร้าวยังเหลืออยู่นะครับสุดท้ายถึงตูมจะเสียดาย แต่ไม่เสียใจเลยครับที่ตัดสินใจแบบนี้เพราะคิดทบทวนมาสักพักแล้ว เลยอยากมาย้ำอีกทีว่าดีเจมะตูมเลิกทำธุรกิจกลางคืนทุกประเภทแล้วนะครับและไม่อยากให้ใครเข้าใจผิดครับว่ายังเป็นหุ้น หรือดูแลระบบหลังบ้านไหนอยู่เพราะเคลียร์ตัวเองและชัดเจนในจุดยืนแล้วครับ ถ้าถามว่าในอนาคตจะกลับมาทำต่อหรือเปิดใหม่ไหมก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตครับ อนาคตคือสิ่งที่ไม่แน่นอนแต่ปัจจุบันแน่นอนแล้วครับว่าไม่ทำ ครับขอกราบขอบคุณและขออภัยทุกท่านอีกครั้งในความไม่สะดวกในครั้งนี้ และขอโทษคุณแม่ด้วยนะครับที่ตูมทำฝันเราต่อได้เท่านี้ และขอบคุณแม่ที่เข้าใจและสนับสนุนฝันตูมต่อครับรักดีเจมะตูมเตชินวันที่สิบหกมกราคมหกเจ็ด